ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ค่ะขอเชิญท่านคล้องพวงมาลัยให้กับนักเรียนได้เลยนะคะนักเรียนเดินขึ้นไปข้างหน้าเลยค่ะ ระวังขอบเวทีด้วยนะคะ
ค่ะ
คล้องรบกวนคล้องที่แขนนะคะเพราะว่าคล้องที่ศีรษะกลัวจะติดดอกไม้อะค่ะ
ขอขั้นนิดนึงนะคะผู้ที่จะประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะไปลงทะเบียนแล้วก็รับเบอร์มาติดด้วยนะคะ นักเรียนนะคะที่มาประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะในค่ำคืนนี้นะคะลงทะเบียนแล้วแล้วก็รับเบอร์ที่ห้องธุรการนะคะมาติดด้วยนะคะ ค่ะการแสดงชุดรำวงลอยกระทงคุณครูขอทวนรายชื่ออีกรอบนะคะคือ1เด็กหญิงทิติมาเต้นเหมือนนักเรียนชั้นป .2 2 เด็กหญิงวราพรชอกรมเด็กชั้นป .2 3 เด็กหญิงชลดาไหมทองป .2 4 เด็กหญิงกนกพรโนหนองคูป .2 5 เด็กหญิงเจมจิรามูลศรีสุขป .3 และ คนสุดท้ายนะเด็กหญิงวรรณสาเฟื่องฟุ้งนักเรียนชั้นป .3 ค่ะ
ค่ะ
ชุดนี้นะคะเมื่อกี้ได้ข่าวว่าไปแสดงนอกสถานที่มาด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ผ่านงานมาแล้วนะคะผ่านเวทีมาหลายเวทีแล้วนะคะ
นะคะ ใช่ นะคะ
ก็ยังแสดงต่อไปได้อีกหลายปีเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่แค่ชั้นป .3 เองนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังออกงานโรงเรียนได้อีกหลายงานเลย
ถูกต้องค่ะ
นะคะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราจะมาชมการแสดงในชุดต่อไปค่ะจะเป็นการแสดงของนักเรียนนะคะระดับชั้น ขอโทษนะคะ
ค่ะ จะเป็นการแสดงของจากโรงเรียนอำนวยสิทธิศึกษานะคะ นำแสดงโดยนักเรียนชั้นอนุบาลที่2จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ รายชื่อดังนี้นะคะคนแรกเด็กหญิงพรนิภาสุวรรณวัฒน์นะคะ
เด็กหญิงวริยาภาสอน
เด็กหญิงอภิชยาวีนิน
เด็กหญิงมนนภากาลเกต
เด็กหญิงพรสุภักดิ์สิงห์ทอง
เด็กหญิงชยานันท์นันทกิจดำรง
เด็กหญิงธาราทิพย์รักการเกษตรค่ะ
ค่ะในชุดลำเชิญพระขวัญนะคะคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะคุณครูกุลนาทีลิ้มสลิงคานะคะ
เชิญรับชมได้